สวัสดีเอ่อ เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผมเนาะอ้าวคลิปนี้เราก็จะ มาดูวิเคราะห์ หวย รัฐบาลไทยที่ออกทุกวันที่ สามสิบ ธันวาคมของปีละของแต่ละปีนะผม ก็จะใช้สถิติเก่าของปีก่อนมาวิเคราะห์ ว่าปีนี้จะมาอะไรนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูย้อนหลังตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ก่อนนะครับ ผมจะใช้รางวัลที่หนึ่งนะตั้ง รางวัลที่หนึ่งตั้งเป็นสูตรแรกเหมือนกันเลยสามสูตรนะครับผม จะได้ตัว เด่นสามตัวบนของรอบนี้นะครับผมจับดีๆสามสูตรนี้มีเข้าสามตัวบน นะครับอ่ะ ผมจะเริ่มย้อนตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับผมปีหกหนึ่งนั้นสามสิบธันวาปีหกหนึ่ง มันออกเจ็ดสามห้าแปดหกเจ็ดนะครับปีหกสอง สามตัวบนที่จะออกนั้นต้องมีเลข ต่อไปนี้นะครับนะ โอเคมาดูสูตรแรกเลยนะครับ สูตรแรกผมจะใช้รางวัลที่หนึ่งตั้งปีหกหนึ่งนะหาปีหกสอง ใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักพันสองครั้งมันจะเหมือนกับสูตรวิ่งเงินแสน ของผมเลยนะครับตำแหน่งนี้จะเหมือนเลขวิ่งเงินแสนเลยก็นำมาเป็นเลขวิ่งเงินแสนของ ปีนี้ก็ได้นะ <laughs> เออคล้ายกันเลยนะครับ สามบวกห้าเป็นแปดบวก อีกแปดบวกห้าเป็นสิบสามนะได้สามกับสี่นะครับสามกับสี่อันนี้คือสูตรแรกนะสูตรนี้ผมจะเน้นที่สิบหรือหน่วยนะครับผม สูตรฝั่งนี้สองสูตรผมจะเน้นไปที่หลักร้อย แล้วก็สิบหน่วย สูตรหนึ่งอีกสูตรหนึ่งขอเป็นหลักร้อยก็แล้วกันแต่ไม่รู้ว่าตำแหน่งตรงไหนสูตรนี้หรือสูตรนี้จะมาที่ร้อยดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ มาดูกันต่อไปสูตรที่สอง ใช้หลักแสนบวกด้วยหลัก อ่า หมื่นบนนะครับเจ็ดบวกสามได้ศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดบวกสามก็คือได้สิบก็ใส่ศูนย์ หนึ่ง สองไปนะครับสามตัว สูตรที่สองผมจะใช้หลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยบนนะครับเจ็ด สอง สิบสี่นะครับบวกกันได้สี่กับห้าอ่ะ มาดูเลยวิธีการจับก็จะใช้ตรงนี้เป็น สิบหน่วยนะครับสิบหน่วย หลักร้อยเราเอามา จากสูตรสองสูตรนี้แทนนะครับ อ่าส่วนสูตรที่เหลือก็เป็นหลักสิบหน่วยอีกสูตรหนึ่ง อ่ามาดูงวดวันที่สามสิบธันวาคมปีหกสองนะครับปีถัดมานะเขาออกอะไร สามตัวบนเขาออกห้าสี่หนึ่งนะครับห้าสี่หนึ่ง ตำแหน่งที่เข้าหลักสิบหน่วยตรงนี้มีเข้าอะไรเลขสี่ นะครับสูตรนี้เข้าอะไรเข้าที่เลขหนึ่งก็คือมาที่หลักหน่วย ส่วนหลักร้อยมาเข้าสูตรนี้ครับห้าสี่หนึ่ง สามตัวบนจับได้แบบนี้นะครับ เป็นสูตรง่ายๆแต่เราสามารถจับได้นะครับ โอเคต่อไปนะครับสูตรต่อไป มาดูสามตัวบนที่จะออกปีหกสามนะครับจะได้ตัวไหนก็ใช้ปีหกสอง มาเป็นตัววิเคราะห์ตัวตัวคำนวณนะครับผม ปีหกสอง ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสี่หนึ่งสูตร สิบหน่วยวิ่งเงินแสนนะครับ <laughs> เนี่ยเหมือนกันเลยกับสูตรนั้นเลยก็คือ หมื่นบวกพันนะครับหนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์ได้หนึ่งนะครับหนึ่งก็ใส่สองไปเพิ่มอีกแต้มหนึ่งเป็นหนึ่งกับสอง มาสิบหน่วยแน่ๆสูตรถัดมานะครับ หลักแสนบวกหมื่นห้าบวกหนึ่งได้หกเจ็ด แล้วก็อีก บวกอีกแต้มเป็นหกเจ็ดแปดนะครับตรงนี้ผมจะใช้ สามตัว เป็นตัว วิเคราะห์พิจารณาอีกสูตรหนึ่งก็จะใช้ตรงนี้ หลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นห้าบวกหนึ่งได้หกกับเจ็ด หกกับเจ็ด อ่าหนึ่งกับสองวางไว้ที่สิบหน่วยนะครับมาดูหนึ่งกับสองมีเลขอะไรมา มาหกสองแปดนะครับปีหกสิบสามเขาออกไปที่สามตัวบนหกสองแปดเดี๋ยวผมขอวงกลมไว้นิดนึงว่าตัวเลขที่มาก็คือ ตัวนี้นะครับสิบหน่วยมาที่ หลักสิบเหมือนเดิมครับตรงนี้หนึ่ง สอง งวดแรกมาที่หลักสิบงวดที่สองก็หลักสิบนะครับ สองตรงนี้อ่ะ แล้วมาดู คู่สิบหน่วยมาที่ตัวไหนเลขแปดมีไหมมีตรงสูตรนี้ครับ หกเจ็ดแปดมาที่เลขแปดนะครับ แล้ว หลักร้อยได้จากไหนได้จากสูตรนี้ครับ หกนะครับ อ้าว หกสองแปดนะเอาหลักร้อยมาที่ตำแหน่ง สูตรนี้เหมือนกันเลยครับมาที่ อันนี้อันนี้แล้วก็มีนี่ด้วย หกชนหกเด่นไปเลย <laughs> เออมาที่หลักร้อยนะครับหก สองแปดอันนี้ห้าสี่หนึ่งเออคล้ายๆกันนะครับสองงวดนี้โอเคนะ อ่ะเป็นการ พิจารณาอีกวิธีหนึ่งอ่าดูถัดมานะครับ ปีหกสามออกแปดศูนย์สาม หกสองแปดปีหกสิบสี่ต้องมี ตัวนี้สิบหน่วยนะครับสูตรสิบหน่วยนะครับปีหกสี่ก็คือ ตำแหน่งนี้เลยครับหมื่นบวกพันบวกพันนะครับศูนย์บวกสามบวกสาม อีกทีหนึ่งได้หกนะครับตรงนี้ก็จะได้หกกับเจ็ดนะ อ้าว สูตรฝั่งนี้หาตัวประกบอีก แสนบวกหมื่นแปดบวกศูนย์ได้แปดเก้าศูนย์นะครับ แปดเก้าแล้วก็ศูนย์ อีกสูตรหนึ่ง แสนบวกหน่วยนะครับแปด สอง สิบหกได้หกกับเจ็ดนะตรงนี้ ตัวเลขก็จะคล้ายๆ สูตรนี้นิดนึง อ่ะมาดูปีหกสี่เขาออกอะไรครับ ปีหกสิบสี่นะครับผมขอเลื่อนขึ้นนิดนึงนะ ปีหกสิบสี่นะครับ สามตัวบนออกไปที่ศูนย์ หก แปดมาดูสิบหน่วยสูตรแรกก่อนนะครับ ศูนย์ หก แปด หกกับแปดมีเลขอะไรมีเลขหกมาที่หลักสิบเหมือนเดิมนะครับ มาที่หลักสิบนะครับ ตรงนี้ หกเออมาแล้ว หลักสิบสามงวดแล้วนะครับ <laughs> นี่สองเออ ศูนย์หกแปด อ่ะมาดูสูตรที่สองมาที่หลักไหน แปดเก้าศูนย์มาที่แปดกับศูนย์เลยเอามาดูสูตรนี้ก่อน สูตรนี้มาที่หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดก็มาที่หลักสิบเหมือนกัน ใช่ไหมมันชนที่หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดมาศูนย์หกแปด นะ หกมา ศูนย์มา ก็มีตัวนี้ด้วย แปดมาอยู่ตรงสูตรนี้หมดเลยนะครับสามสูตรเข้านะครับหกกับเจ็ดชนกันก็เด่นหกก็หกมานะครับ งวดก่อนก็หกชนนะครับ นะ เนี่ยนะตรงนี้นะครับหกชนเหมือนกันนะผมวงกลมให้ด้วยก็ได้นะเพราะว่ามันเด่นมันชนนะครับ คือพอมันชนปุ๊บมันกลายเป็นเด่นไปเลยนะตรงนี้เนี่ย นี่ เหมือนกับ งวดแรกนะครับงวดแรกก็ชนที่สี่ สี่ก็มานะครับเนี่ย เนี่ยมาคู่เลยนะครับสี่ แล้วก็งวดนี้ก็คือชนหกก็มา หก สอง แปดนะครับ อันนี้หกมาชนตรงนี้กลายเป็นหกเด่นไปเลยเนาะ ก็หกมา อ่ะสามสูตรก็ครบเหมือนเดิมครับ ศูนย์ หก ศูนย์ หก แปดอ่ะศูนย์ หก แปดอย่างนี้ก็ได้ศูนย์ หก แปดเอออยู่ตรงนี้หมดเลย นะสูตรนี้มาทั้งร้อยมาทั้งหน่วยนะครับสูตรเดียวเอาอยู่ <laughs> เออรอบนี้ก็มานี่นี่นี่หกหกเหมือนกัน นะครับ มาหก อ่ะมาดูกันงวดถัดมานะครับ ปีหกสี่ออกแบบนี้ปีหกห้าจะมีตัวไหนที่จะมานะครับ นะ ที่จะมาปีหกห้านะครับสูตร วิ่งสิบหน่วยเงินแสนได้อะไรเนี่ยวิ่งเงินแสนนะครับตรงเนี้ย <laughs> ปีหกห้านะครับก็คือปีล่าสุดปีที่ผ่านมานะครับ อ้าว หมื่นบวกพันบวกพันนับหนึ่งบวกเก้าได้สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้านะครับ ตรงนี้จะได้เลขเก้านะ เก้ากับศูนย์ โอเคเก้ากับศูนย์คือสิบหน่วยนะครับ ถัดมานะ ถัดมาเขาได้อะไร สูตรนี้แปดบวกหนึ่ง อ่าแปดบวกหนึ่งได้เก้านะ เก้าศูนย์หนึ่งอ่ะสูตร ที่สาม แปดบวกแปดให้มันจะคล้ายกันตรงนี้เลยผมดูผิดหรือเปล่าไม่ผิดนะครับตัวเลขคล้ายกัน แปดศูนย์สามหกสองแปดแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดเออตัวเลขก็จะคล้ายๆกันนิดนึง แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับได้หกกับเจ็ดนะ ตัวเลขคล้ายกันนะ มีชนมา สิบหน่วยผมได้เก้ากับศูนย์มันก็ชนกับตรงเนี้ยเก้ากับศูนย์แน่ตอนนั้นเก้ากับศูนย์ก็เด่นนะ ถ้ามันชนคือกลายเป็นเด่นไปเลยนะตรงเนี้ยนี่ เก้ามาไหมอ่ะสิบหน่วยล่ะมาดูไล่ก่อนปีหกห้าออกอะไร นะครับผมปีหกห้าออกหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าหก หลักสิบหน่วยเก้ากับหก มันที่เลขเก้านะอีกแล้วเหรอเออหลักสิบนะครับ มันเน้นที่หลักสิบหรือไงเราสูตรนี้นะครับ เดินมาที่หลักสิบ เก้านะครับ ชนเก้ากับศูนย์ เด่นเก้ามาครับ ตรงนี้ด้วยเนี่ยศูนย์นี้ก็คือเก้ามานะ อ่ะมาดูสิบหน่วยอีกสูตรหนึ่งออกอะไรนี่ครับเก้าหก มีเลขหกครับ ติดมาแล้วก็หลักร้อยมาที่ตรงตำแหน่งนี้ครับสามสูตรมาครบนะครับ หนึ่งเก้าหกไอ้ตรงนี้ก็ครบอีกแล้ว แล้วมันมาที่ตำแหน่งเดิมด้วย นะเดี๋ยวผมให้ดู ศูนย์หกแปด ศูนย์หกแปด เออ อันนี้ล่ะ หนึ่งเก้าหกหนึ่งหกเก้า นะโอเคเลยนะตัวเลขนะก็สวยนะ อืม เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึงเนี่ยตรงเนี้ยข้างบน สองสูตรนี้เกือบครบมันครบเลยนะหกแปดนะตรงนี้ ตรงนี้เข้านะเออตำแหน่งนี้จะมาดีนะ ก็มีแค่ปีนี้ที่มาแค่ตรงตรงนี้ตำแหน่งเดียวเนาะเลขหนึ่งเนาะครับ หนึ่งหนึ่งส่วนมากเลขสามตัวนี้หกแปดนะ หกแปดนี้มีแปดกับศูนย์มาคู่อันนี้มีเก้ากับหนึ่งมาคู่นะครับ <laughs> เอามาดูปีนี้จะได้ตรงไหน ครบกันเลย อันนี้ มาหลักสิบ หนึ่งสองสามสี่งวดซ้อนเลยนะครับงวดที่ห้านี่จะมาหรือเปล่า นะหลักสิบจะมาอีกหรือเปล่านะครับได้ตัวไหน มาดูกันเลขวิ่งเงินแสนของเรารอบนี้โอ้ยสูตรนี้มันน่ามองจริงนะ ไม่ต้องหาสูตรอื่นมาแล้วมั้ง <laughs> ครบสามตัวสามสูตรนี้ครบเลยนะครับ เนาะสูตรในช่องของผมก็มีเยอะนะมีอะไรบ้างเนี่ยอ่า อ้าววิ่งเงินแสนจะได้ตัวไหนห้าบวกเจ็ดบวกเจ็ดนะครับ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดได้ตัวเดิมครับ เก้านะครับ สิบเก้าก็ใส่เก้า กับศูนย์ เก้ากับศูนย์นะ ได้เก้ากับศูนย์สิบหน่วยต้องมีมาก็คือเก้ากับศูนย์ จะมาเก้าหรือมาศูนย์ เนาะอ่ะ แล้วเข้ามายังไงบ้างตั้งแต่รอบแรกเลย สี่ สี่มานี่มานี่แล้วก็มานี่มานี่เออรอบนี้มาได้ทั้งสองนะครับ <laughs> โอเคมาดูสูตรที่สองกันต่อเลยครับสูตรที่สอง แสนบวกหมื่นหนึ่งบวกห้าได้หกนะครับ หกเจ็ดแปดนะ อ่ะสูตรที่สาม แสนบวกหน่วยนะหนึ่งบวกหกได้ เจ็ดใช่ไหม หกเจ็ด เจ็ดแปดนะ ตัวชนนะครับตัวชนมีชนนะ ชนเจ็ดนะชนเจ็ดชนแปด ชนเจ็ดชนแปดมาหรือเปล่าตัวไหนจะมานะครับ อ่า เจ็ดกับแปด ถ้าเรายึดตรงสูตรนี้เก้ากับศูนย์นะมีให้เลือกแล้วครับเก้ากับศูนย์นี่ต้องมา แต่เขาเดินมาที่หลักสิบ นะครับอันนี้คือสิบหน่วยต้องมีมาแน่ๆนะครับ แต่สูตรนี้สูตร สูตรนี้ก็คือสิบหน่วยแต่ว่าเข้ามาหลักสิบสี่งวดติดเลยนะครับ ปีนี้ปีหกหก สามสิบธันวานี้จะมาตัวไหน เก้ากับศูนย์ โอ้ตัวเลขแค่สองตัว เก้าไปชนกับอะไรชนหลักหน่วยผมนะ ชนหลักหน่วยนะแต่รอบนี้ถ้ามาที่หลักสิบเออมันก็จะเป็นเก้าเก้าอ่ะ <laughs> เออนะ หรือว่ามันจะมาหรือมันจะมาสิบหรือหน่วยแทนเนี่ยตรงเนี้ยเก้า เพราะสูตรหลักหน่วยผมชนที่เก้านะ แต่ตรงเนี้ยเออสี่งวดย้อนหลังมันมาที่หลักสิบนะหรือจะมาที่หลักสิบนะหรือศูนย์จะมา งั้นเก้าไม่มีหรือมาศูนย์ ศูนย์คู่กับอะไรดี ตรงเนี้ยศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเก้าเจ็ดเก้าแปดที่ผมมองไว้ก็คือต้องมีนะครับ เพราะมันชนนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าสูตรสูตรตัวนี้มันมาอะไรบ้าง หกกับเจ็ดมาที่อะไร หลักหน่วยนะครับ หกกับเจ็ด สิบ ได้หกกับเจ็ดตรงนี้มาหลักร้อยนะครับกระโดดที่ร้อยได้ อ่ะแล้วก็สี่กับห้าห้าหลักร้อย สิบก็มาที่ หลัก เอ่อ อันนี้หลักร้อยอันนี้หลักสิบนะครับมาสองตัวนะครับรอบนี้ ก็คือมาได้ทุกหลักนะครับสูตรนี้ ผมวงกลมตัวนี้ให้ด้วยกันแล้วกันน้องก็มาสองตัวเลย สี่กับห้านะก็สองสูตรนี้ส่วนมากเกือบเอาอยู่นะครับ ห้าสี่หนึ่ง นะ โอเค แต่นี่คือหลักสิบหน่วยแน่ๆผมมองนะ เอาสูตรบนล่ะล่ะสูตรนี้ล่ะ ศูนย์หนึ่งสองมาที่หลักหน่วยหกเจ็ดแปด มีหกมีแปดมีร้อยมีหน่วยอืม แปดเก้าศูนย์ก็มีร้อย มีร้อย กับ หน่วยนะครับมีร้อยกับหน่วย ตรงนี้เก้ากับหนึ่งก็คือมาร้อยกับหน่วยสองสูตรนี้เข้ามาได้ ร้อยกับหน่วย หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้าจะมาครบสามตัวหรือเปล่าเนี่ย หรือมันจะมาตรงนี้สามตัวเลยศูนย์ เก้า นะสามสูตรนี้ไม่แน่นะอาจจะมาครบนะเนี่ย ถ้าจับ ถ้าจับวิธีการจับผมให้จับแบบนี้ ก็คือถ้าสิบ ก็คือเก้ากับศูนย์ เออมองไว้ที่สิบก่อนนะเพราะมันเดินสิบนะผมไม่รู้จะวางตำแหน่งไหนแต่ว่าถ้าจะยึดตามสูตรที่ได้หลักหน่วยมันคือหลักหน่วยตรงนี้เลย หลักหน่วยก็คือเลขเก้าเลย อ่ะ ผมก็จะจับแบบนี้ให้นะสามตัวบนนะจากสูตรนี้นะ ลองดูลองดู เก้า เก้านี้ต้องมา แล้วก็ ศูนย์ อันนี้ผมตีกรอบเป็นแบบนี้ไปก่อนนะ เก้า x ศูนย์ x อ่ะนี่แบบนี้ ศูนย์ เก้า x เอ้ย x เก้า x x ศูนย์ x นะครับผม ตัวเลขของรอบนี้นะที่ผมให้จับนะครับ ก็ลอง จับ ตรงเลขเก้านี่ไว้ตรงตำแหน่งนี้นะกับเลขศูนย์นะครับ นะจากสูตรนี้ไม่รู้ตัวไหนจะมา แต่รู้ว่ารู้แต่ว่าเก้าผมชนกันหลายสูตรมากตอนนี้ <laughs> อ่าศูนย์ไปชนกับหลักร้อยของผมด้วยนะครับ หรือศูนย์เขาจะมาหลักร้อย เออแต่ถ้าจับเอา ตอนนี้นะที่ผมมองนะ มันมี ชนนะตัวหนึ่งชนเจ็ดกับแปดนะ มองที่เจ็ดกับแปดไว้เลยนะครับก็ชนกันน่าจะมานะครับเจ็ดหรือแปดนี่แหละ ตัวหนึ่ง ไม่รู้หกจะมาหรือเปล่านะแต่ว่าเจ็ดกับแปดน่าจะมาตัวหนึ่ง ดูจากสถิตินะครับตรงนี้ดูสิเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์เขาชนนะเก้ามา อ่ะตรงนี้หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดชนหกมา อันนี้หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดชนมาที่หก นะตัวตัวชนต้องมาตัวหนึ่ง แล้วนี้สามกับสี่ สี่ ห้าชนที่สี่ สี่มานะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเรียนไม่ถึงเนี่ยสี่มานะครับ สี่มาชนคือมาแน่นอนหนึ่งตัวรอบนี้ชนกันที่สองตัวจะมาตัวไหน เจ็ดหรือแปดมองว่ายังไง เก้า แต่ตัวหนึ่งอ่ะสิบหน่วยต้องมีแน่ๆคือเก้ากับศูนย์ จากสูตรนี้นะครับสูตร ทำให้ดูเนี่ย อืมสามสิบธันวานี้ สิบสอง หก หกนะครับ สามสิบ สิบสอง หก หก ผมทำได้แบบนี้นะครับ งวดนี้ตรงกับวันเสาร์นะ สามสิบธันวา เก้า x เก้า x x ศูนย์ x นี่แหละชุดสามตัวบนของผม ต้องมีแบบนี้โครงสร้างมัน สิบหน่วยเราเอามาเอาจากนี้ได้ไหม เอออ่ะชนผมเน้นให้ตรงนี้ไว้ก่อนกันแล้วกันคือเก้าเจ็ดนะครับ เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด อีกตัวหนึ่งก็หาใส่เอา ตรงนี้ นะโครงสร้างมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เออลองเอาสูตรนี้ไปจับ จับดูนะครับ เผื่อใครโชคดี นะ สูตรนี้น่ามองนะครับผม ถ้าคิดว่าสองตัวบน นะหลัก หลักสิบตรงเนี้ย หรือหน่วยมันมาแน่ๆเก้ากับศูนย์ก็จับง่ายมากเลยนะ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปด เอออันนี้คือตัวเด่นเพราะมันชน เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้าแปด ศูนย์แปด ตัวรองนะครับผม รองลงมานะก็จะจับแบบนี้นะครับ เก้าหก ศูนย์หก อันนี้คือตัวรองลงไปนะครับผมฝากไว้จับได้แค่ประมาณนี้นะครับชุดสามตัวบน ไม่รู้ว่าเขาจะมาครบหมดหรือเปล่า อืม หรือ อาจจะมาเหมือนที่ผมจับให้คือเจ็ดเจ็ดเก้าหรือเจ็ดเก้าเจ็ด ไม่แน่นะเบิ้ลหรือเปล่า <laughs> แปดนี่ถ้าใครชอบแปดก็อยู่ที่ตำแหน่งนี้ นะอันนี้คือโครงสร้างชุดสามตัวบนที่ผมจับให้นะก็เน้นเก้ากับศูนย์ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า แล้วก็ศูนย์ ตอนนี้ผม ผมว่าเลขเก้าผมชนเยอะหลายตำแหน่งหลายสูตรแล้วนะครับ ไม่แน่เลขเก้าผมอาจจะมานะครับ นะเก้าวางไว้ที่หลักสิบหรือหน่วยมาได้หมดขอให้มานะครับถ้าเก้ามานี่ก็โอเคเลยนะครับตัวเลขก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับจากสูตรนี้ เนี่ยโครงสร้างชุดสามตัวบนเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าหก เก้าแปดศูนย์แปดศูนย์หกแต่เน้นที่เก้าเจ็ด เก้าแปดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเพราะว่าชนกันที่เจ็ดกับแปด ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งแต่ถ้ามาเก้าเจ็ดเลยอาจจะตรงเลขของผมที่ผมเน้นชอบ เพราะวิ่งเงินแสนของผมรอบนี้นะ มันได้เจ็ดนะ เจ็ด มันได้เจ็ดใช่ไหมเจ็ด ตัวเดิมแล้วมาตรงกับสูตรนี้สูตรนี้ผมได้เก้ากับศูนย์ อ่าแล้วเลขเก้าไม่ตรงกับหลักหน่วยไม่แน่มันอาจจะมาตัวนี้ อ่าแต่ปกติเขาจะมาทั้งสาม ทั้งสามสูตรนี้เขาจะครบเลยนะ เขาจะครบ เขาจะครบทุกหลักเลยนะดูสิ ห้าสี่หนึ่งนะครับ อะไรอีก หก สองแปดนะครับ อ่า แล้วก็ มาที่ศูนย์ หกแปดศูนย์หกแปด แล้วก็มีหนึ่งเก้าหก รอบนี้ ตัวนี้จะมาสองตัวหรือเปล่าหรือจะมาแค่ตัวเดียว รอลุ้นดูครับ เออตัวเลขก็สวยนะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแปด <laughs> มาแบบนี้หรือเปล่าหรือจะหกหกเขาก็มาบ่อยนะ เออเราตัวรองไปเก้าหกกับศูนย์หกนะครับผมลองดูนะสูตรนี้ อืมทำได้แบบนี้นะครับ ดูวิเคราะห์สถิติหวยสามสิบธันวา เพื่อนๆเห็นอะไรอีกไหม นะคลิปนี้อาจจะยืดยาวนิดนึงนะครับผมผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี่ก็อาจจะขออภัยด้วยครับ ตัวเลขมันเหมือนจะเป็นเลขพี่น้องกันเยอะนะแปดหกเจ็ดดูซิตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะเขาออกแปดหกเจ็ดนะครับก็เป็นเลขเรียงพี่น้องอันนี้ก็คือห้าสี่หนึ่งก็มีพี่น้องห้ากับสี่นะครับหรือไม่เลขใกล้ใกล้ใกล้กันนะครับข้อสังเกตของหวยประจำวันที่สามสิบธันวานะครับ นะอันนี้ก็ เลขนี่ อันนี้ก็พี่น้องห้ากับสี่ มานี้คือเลขใกล้กันครับหกกับแปด หกกับแปดนะมันมีขั้น นะมันมันไม่ใช่หกกับเจ็ดหรือไม่ใช่แปดกับเก้าแต่เป็นหกกับแปดก็ใกล้กันนิดนึง อ่ะมามาดูตรงนี้ก็คือหกกับแปดดึงหกกับแปดมา เหมือนเดิม ศูนย์หกแปดเลขหกกับแปดก็ห่างกันแค่ ขั้นเลขเจ็ดนะครับ แปดกับศูนย์ก็ห่างกันแค่ขั้นเลขเก้านะ โอเค แล้วมาตรงนี้หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าหกเขาก็ เก้า สิบ สิบเอ็ดก็ขั้นไปตำแหน่งเดียวนะครับเก้ากับหนึ่ง เก้า สิบ สิบเอ็ดขั้น เลขศูนย์นะไม่มีก็เลขก็ใกล้ๆกันไม่หนีกันมาก เอารอบนี้ก็เลขอาจจะไม่หนีกันหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ก็น่ามองนะครับ ตัวเลขก็อยู่ประมาณนี้อ่าจากสูตรนี้ลองพิจารณาดูว่าชอบกันหรือเปล่านะครับโครงสร้างชุดสามตัวบนแต่สิบหน่วยอ่าตรงนี้คือ เน้นสูตรนี้ผมตัวนี้ผมเน้นสิบหน่วยนะครับ จะมาหลักสิบ เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือเขาจะมาที่หลักหน่วยก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ให้เป็นสิบหน่วยก็คือเก้ากับศูนย์ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้ากับศูนย์ก็แล้วกันเนาะ โอเคสูตรนี้อันนี้เน้นสิบหน่วยเก้ากับศูนย์ ส่วนหลักร้อยเอาตรงนี้แทน ร้อยกับอีกสูตรหนึ่งอืม หรือเขาหรือตัวนี้จะมาตัวสองตัวเลยก็ได้ศูนย์เก้านะ เป็นไปได้นะศูนย์เก้าเจ็ด เออศูนย์เก้าแปดอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ถ้าชอบก็ลองเอาอะไรใส่ อืมอ่ะ คลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับถ้ามาครบสามตัวได้นี่ก็ สุดยอดครับสูตรสาม สอง สามสูตรนี้เอาอยู่เลยครับ โอเคชนนะครับมีเลขชนด้วยตัวเด่น <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับผมขอให้ เฮงๆปังๆต้อนรับปีใหม่กันนะครับสำหรับงวดนี้ครับผมสวัสดีครับ